TISCO Financial Camp โครงการเพื่อสร้างโอกาสแก่เยาวชน โดยธนาคารทิสโก้ ผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับการนำเสนอผลลัพธ์กิจกรรมต่อยอดการเรียนรู้ ในรอบชิงชนะเลิศ ของ 5 ทีมโรงเรียนสุดท้าย ได้แก่ ทีมโรงเรียนเลยพิทยาคม จังหวัดเลย ทีมโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา จังหวัดร้อยเอ็ด ทีมโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ทีมโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ และทีมโรงเรียนกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี งานนี้น้องๆเยาวชนทั้ง 5 ทีม เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เพื่อนำผลลัพธ์การต่อยอดการเรียนรู้ที่ได้จากวิทยากรอาสาของทิสโก้ ในกิจกรรมค่าย 5 วันเต็ม ซึ่งมีเยาวชนรวม 40 ทีมโรงเรียน 29 จังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วม กิจกรรมต่อยอดการเรียนรู้ เป็นการสร้างสรรค์การเผยแพร่ความรู้ด้านการวางแผนการเงินไปสู่คนรอบข้าง เริ่มตั้งแต่ครอบครัว เพื่อน และขยายไปสู่ชุมชน ระยะเวลาดำเนินกิจกรรมพร้อมติดตามผลการเผยแพร่รวม 3 เดือน แม้ว่าจะเสร็จสิ้นการประกวดผลลัพธ์กิจกรรมต่อยอดไปแล้ว แต่การเผยแพร่ความรู้ด้านการวางแผนการเงินยังคงเดินหน้าต่อไป ทั้งจากกิจกรรมที่น้องเยาวชนได้สร้างสรรค์ไว้ ควบคู่ไปกับโครงการให้ความรู้ทางการเงินของทิสโก้ในปีต่อๆไป ทิสโก้ โอกาสสร้างได้